สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมาพบกับ Western LMI Station ซึ่งเราก็จะมาพบมาเจอเจอกันเป็นประจำทุกเดือนนะคะสำหรับเดือนนี้ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของสถานการณ์ตลาดแรงงานภาคตะวันตกนะคะ และช่วงท้ายค่ะเราก็จะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวกันนะคะแบบธรรมชาติกับอุทยานหินเขางูในจังหวัดราชบุรีกัน แต่ต้องอีกสักครู่นะคะ สำหรับช่วงนี้นะคะ ก็เรามาติดตามกันก่อนนะคะ ว่าสถานการณ์ตลาดแรงงานในภาคตะวันตกจะเป็นอย่างไรไปติดตามได้จากคุณจันทิมาพายแก้วค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกับรายงานสถานการณ์ตลาดแรงงานภาคตะวันตกกับดิฉัน จันทิมาพายแก้วนักวิชาการแรงงาน เราจะมาดูความต้องการแรงงานผู้สมัครงานและการบรรจุงานในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่ามีความต้องการแรงงานเป็นอย่างไรกันบ้างหลังจากกระทรวงแรงงานได้จัดงาน Job Expo Thailand สองพันยี่สิบ ณ ศูนย์การค้าไบเทคบางนา ไปพบกันค่ะ สถานการณ์ตลาดแรงงานภาคตะวันตกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านการให้บริการจัดหางานของรัฐผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-Service พบว่าทั้งปีมีตำแหน่งงานว่างทั้งหมด เจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบแปด อัตรา เพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่ง เท่าตัวจากช่วงเดียวกันปีก่อน สาเหตุมาจากกระทรวงแรงงานได้จัดงาน Job Expo Thailand สองพันยี่สิบ ไทยมีงานทำ ณ ศูนย์การค้าไบเทคบางนา ทำให้นายจ้างมีความสนใจเข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนมาก โดยสถานประกอบการในจังหวัดสมุทรสาครมีความต้องการแรงงานเพิ่มขึ้นมากที่สุด และต้องการผู้ที่จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษามากที่สุด อาชีพที่มีความต้องการแรงงานมากที่สุดสามอันดับแรกได้แก่ อาชีพแรงงานด้านการประกอบ อาชีพแรงงานบรรจุผลิตภัณฑ์ และอาชีพผู้ขับรถยนต์ รถรับจ้างและรถตู้ ในด้านของผู้สมัครงานมาใช้บริการมีประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน คน เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง จากช่วงเดียวกันปีก่อน โดยส่วนใหญ่เป็นผู้สมัครงานในจังหวัดนครปฐม และอาชีพที่มีผู้สนใจสมัครงานมากที่สุดได้แก่ อาชีพแรงงานบรรจุผลิตภัณฑ์ อาชีพแรงงานด้านการประกอบ และอาชีพเจ้าหน้าที่ห้องสมุด ผู้ได้รับการบรรจุงานมีประมาณ สองหมื่นสามพัน คน ซึ่งลดลงจากช่วงเดียวกันปีก่อน ร้อยละ สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด โดยจังหวัดนครปฐมสามารถบรรจุคนเข้าทำงานได้มากที่สุดใน แปด จังหวัดภาคตะวันตก โดยรับผู้จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาเข้าทำงานมากที่สุด ในส่วนของอาชีพที่ได้รับการบรรจุงานมากที่สุดสามอันดับแรกได้แก่ อาชีพแรงงานบรรจุผลิตภัณฑ์ อาชีพแรงงานด้านการประกอบ และอาชีพเจ้าหน้าที่ห้องสมุด ในส่วนของแรงงานไทยที่ได้รับอนุญาตให้เดินทางไปทำงานในต่างประเทศ มีจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด คน ลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ร้อยละ หกสิบหกจุดหกแปด สาเหตุมาจากช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิดการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จึงส่งผลกระทบต่อการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานในต่างประเทศ เนื่องจากหลายประเทศที่เป็นกลุ่มเป้าหมายในการเดินทางไปทำงานของแรงงานไทยชะลอการรับคนงานต่างชาติเข้าประเทศ ประเทศที่มีผู้สนใจเดินทางไปทำงานมากที่สุด ห้า อันดับแรก ได้แก่ หนึ่ง ไต้หวัน สอง ญี่ปุ่น สาม ลาว สี่ อินโดนีเซีย และ ห้า มาเลเซีย ในส่วนของแรงงานต่างด้าวคงเหลือมีประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่น คน ลดลงร้อยละ สี่จุดห้าสอง จากช่วงเดียวกันปีก่อน โดยจังหวัดสมุทรสาครมีจำนวนแรงงานต่างด้าวคงเหลือประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น คน ซึ่งสูงที่สุดใน แปด จังหวัดภาคตะวันตก รองลงมาได้แก่จังหวัดนครปฐมและจังหวัดราชบุรี และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของสถานการณ์ตลาดแรงงานภาคตะวันตกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับรายการ Western LMI Station และวันนี้ดิฉันก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมก็ได้รับทราบสถานการณ์ตลาดแรงงานภาคตะวันตกกันไปแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างวิชาการกันนิดนึงนะคะสำหรับช่วงท้ายนี้เราก็จะมาคลายเครียดแล้วก็มาพักผ่อนหย่อนใจกันด้วยสถานที่ท่องเที่ยวดีๆในราชบุรีกันนะคะ และนี่ก็คืออุทยานหินเขางูค่ะ อุทยานหินเขางู ตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะพลับพลา อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี เขางูเคยเป็นแหล่งระเบิดหินปูน ต่อมาได้พัฒนาเป็นสวนสาธารณะ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ และเป็นเส้นทางขับรถเลาะรอบเขา มีทัศนียภาพที่งดงาม เทือกเขาต่างๆ มีความลดหลั่นกันคล้ายงูเลื้อย อีกทั้งยังเป็นแหล่งโบราณคดีที่หาได้ยากยิ่ง เนื่องจากรอบๆอุทยานหินเขางู มีหมู่ถ้ำเขางู ซึ่งในแต่ละถ้ำมีภาพสลักหินที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนามาตั้งแต่สมัยทวาราวดี ปัจจุบันนี้ทางจังหวัดราชบุรีได้จัดให้เขางูเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อว่าอุทยานหินเขางูค่ะ จุดชมวิวเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่ ขนาบไปด้วยภูเขาหินปูน ให้ความรู้สึกสวยงามอลังการเหมือนไปเที่ยวต่างประเทศกันเลยค่ะ และผู้คนจะนิยมมาถ่ายรูปกันบางครั้งก็มีการถ่ายทำหนังทำละครกันด้วยค่ะ สำหรับสะพานเชื่อมทางเดินขนาบน้ำ เป็นสะพานข้ามไปยังทางเดินขนานบึงน้ำ เพื่อจะได้ชมวิวภูเขาหิน และวิวธรรมชาติป่าเขาอันสวยงาม ทางเดินสะดวกสบายเพราะปูด้วยกระเบื้องค่ะ แต่ใครจะรู้ว่าในอดีตย้อนไปในสมัยโบราณ เขางูมีตำนานที่น่าสนใจ วันดีคืนดีจะมีเสียงปี่พาทย์ดังออกมา เล่ากันว่าในสมัยก่อน ชาวบ้านจะทำบุญเลี้ยงพระ พวกเขาจะไปอธิษฐานขอยืมถ้วยชามรำไหจากคนลับแล แล้วก็จะมีถ้วยชามรำไหจัดไว้ตามที่ขอยืม ต่อมามีคนยืมแล้วไม่นำไปคืน ทำให้คนลับแลไม่ให้ยืมอีกต่อไป ปากถ้ำที่เข้าสู่เมืองลับแลจึงปิด และนี่คือตำนานที่เล่าขานกันมาของถ้ำเขางูค่ะ ก็จะขอเชิญชวนท่านที่มาเที่ยวราชบุรี ก็อย่าลืมแวะมาสัมผัสบรรยากาศดีๆ ที่อุทยานหินเขางูแห่งนี้กันนะคะ ก่อนที่เราจะลาจากกันไป อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรต้องคอยติดตามกันค่ะ แล้ววันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย